วันนี้เราจะพาไปเที่ยวคาเฟ่1วันใกล้กรุงเทพนะคะ ตั้งอยู่ที่จังหวัดนครปฐมเองค่ะ ที่นี่เลย O2 Kaffee and Bistro ซึ่งเป็นคาเฟ่สวนมะพร้าวนะคะ บรรยากาศดีสุดชิล มีซุ้มให้นั่งมากมายตามร่องสวนเลยค่ะ มีเรือกระด้ง feel เวียดนามฟรีให้พายเอง หรือจะให้พนักงานช่วยพายก็ได้นะคะ วันเสาร์อาทิตย์หรือวันหยุดนักขัตฤกษ์ก็จะมีดนตรีสดให้ฟังด้วยค่ะ หรือถ้าใครกลัวร้อนนะคะ ก็มีห้องแอร์ให้นั่งด้วย ที่นี่มีที่นั่งรองรับให้เยอะแยะมากมายเลยค่ะ เครื่องดื่มหรือเมนูอาหารก็มีให้เลือกหลากหลายเมนูนะคะ ส่วนใหญ่จะเน้นมะพร้าวค่ะ เพราะเป็นมะพร้าวของสวนเอง มาลองกันได้นะคะ
Every moment is a gift you cannot see. No need to worry about tomorrow's conflicts.
สำหรับเมนูแนะนำนะคะ อยากให้ลองนี่เลยค่ะ ขาหมูคือเด็ดมากดีมาก น้ำจิ้มอร่อยมากค่ะ หรือจะเป็นต้มยำกุ้งนะคะ กุ้งตัวใหญ่มากหลายตัวมากเลย อันนี้ก็จะเป็นเมนูที่เราเลือกมารับประทานกันนะคะ เค้กมะพร้าวอ่อนหวานน้อยมากเลยค่ะ หรือจะเป็นน้ำอัญชันมะพร้าวอ่อน อันนี้ก็ไม่หวานมากอร่อยค่ะ ตัวเค้กมะพร้าวอ่อนคือนุ่มมาก ลองไปชิมกันได้นะคะ ได้ชิ้นใหญ่ด้วย และนี่ก็คือผลงานของเราค่ะ